เห็นใบหม่อนหรือเปล่าวะ
อ้าวนึกว่าอยู่กับแกนะเนี่ย
ว่าอะไรล่ะไม่เห็นหัวมันเลย
มันจะเบี้ยวเราหรือเปล่าวะ
มันรักษาแล้วมันคงไม่เบี้ยวหรอก
แต่ถ้ามัน
เนี่ยมันพูดแบบนี้สงสารมันว่ะ
พี่ตาพี่ใจช่วยด้วย
ครับเพิ่มประโยคของหนูนะลูกนะอ่า ไอเดียพี่ตาพี่ใจช่วยพี่ใบหม่อนด้วยเรียกชื่อพี่มาด้วยพี่ตาพี่ใจช่วยพี่ใบหม่อนด้วยพูดสิลูก
พี่ตาพี่ใจ
ช่วยพี่ใบหม่อนด้วย
ช่วย
พี่ใบหม่อน ใบหม่อน ใบหม่อนคือพี่สาวหนูพี่ตาพี่ใจช่วยพี่ใบหม่อนด้วย พูดสิลูก
พี่ตาพี่ใจช่วยพี่ใบหม่อน
เออเอาแบบนี้ใครที่เรื่องโลกไป